สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราขอรายงานภารกิจสำคัญ ระหว่างวันที่ 31 พฤษภาคม ถึงวันที่ 4 มิถุนายน 2564 วันที่ 1 มิถุนายน 2564 เวลา 9:30 น.นายประสิทธิ์ ปตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมประชุมการให้บริการวัคซีนโควิด -19 แก่พนักงานที่ปฏิบัติงานในสถานประกอบกิจการในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เนื่องจากอัตราการแพร่ระบาดในสถานประกอบกิจการเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ณ ห้องประชุมพุทธโสธรชั้น 2 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรามีนายมนเทียนคณาสวัสดิ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานการประชุม และในเวลา 13 นาฬิกา นายประสิทธิ์ ปตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทราครั้งที่ 28 ประจำปีงบประมาณ 2564 เพื่อป้องกันและระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ณ ห้องประชุมมารุพงศ์ศิริพัฒน์ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรามีนายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานการประชุม วันที่ 4 มิถุนายน 2564 เวลา 13 นาฬิกา นางสาวพรสิริปิ่นปลื้มจิต นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าร่วมการจัดระเบียบสังคม การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การป้องกันการค้ามนุษย์ และการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ประจำปีงบประมาณ 2564 ณ สถานประกอบกิจการจำนวน1แห่ง ในพื้นที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรามีนายมหันมงคล ป้องกันจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานการออกจัดระเบียบสังคม ผลการออกจัดระเบียบสังคมไม่พบผู้กระทำผิดแต่อย่างใด ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับมาตรการการเฝ้าระวังและการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในระหว่างวันที่ 31 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายน 2564 นายประสิทธิ์ ปัตตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา มอบหมายให้พนักงานตรวจแรงงาน เข้าดำเนินการส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการ ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในสถานประกอบกิจการกลุ่มเสี่ยงจังหวัดฉะเชิงเทราให้ดำเนินการตามประกาศของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เรื่องมาตรการการเฝ้าระวัง และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในสถานประกอบกิจการ ฉบับลงวันที่ 14 พฤษภาคม 2564 ผลการดำเนินการดังนี้ กลุ่มเป้าหมายเน้นสถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้างตั้งแต่ 500 คนขึ้นไป ผลการดำเนินการ 2 แห่ง 1,422 คนสถานประกอบกิจการที่มีแรงงานต่างด้าว ผลการดำเนินการ 10 แห่ง 2,459 คน ทั้งนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราได้รายงานผ่าน Google Form แล้ว และสถานประกอบกิจการแต่ละแห่ง ได้มีมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 แล้ว และพนักงานตรวจแรงงานได้แนะนำพร้อมกำชับให้สถานประกอบกิจการปฏิบัติตามมาตรการการเฝ้าระวังและการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในสถานประกอบกิจการอย่างเคร่งครัด สถานการณ์ด้านแรงงานของจังหวัดฉะเชิงเทราผลการดำเนินการรับคำร้องคร.7 และผลการวินิจฉัยคำร้องระหว่างวันที่ 29 พฤษภาคมถึง 4 มิถุนายน 2564 รับคำร้องคร.7 9 คำร้อง 10 คน เป็นเงิน 616,122 บาท ค่าชดเชย 1 คำร้อง 1 คน ค่าจ้างและอื่นๆ 8 คำร้อง 9 คน ยอดสะสมตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 จนถึงปัจจุบัน 148 คำร้อง 292 คน เป็นเงิน 12,557,562 บาท 89 สตางค์ค่าชดเชย 60 คำร้อง 115 คน ค่าจ้างและอื่นๆ 88 คำร้อง 177 คน ผลการวินิจฉัยคำร้องเรื่องเสร็จจำนวน 6 คำร้อง 11 คน สิทธิประโยชน์ที่ลูกจ้างได้รับเป็นเงิน 118,093 บาท 81 สตางค์ ยอดสะสมเรื่องเสร็จตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 จนถึงปัจจุบัน 163 คำร้อง 221 คน รวมเป็นเงิน 4,840,732 บาท 40 สตางค์ การรายงานข้อมูลสถานประกอบกิจการที่แจ้งหยุดกิจการชั่วคราวมาตรา 75 ต่อสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราระหว่างวันที่ 29 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายน 2564 จำนวน 13 แห่ง ลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบ 1,636 คน ทั้งนี้มียอดสะสมตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 จนถึงปัจจุบัน 68 แห่ง ลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบ 10,706 คน โดยได้บันทึกข้อมูลลงระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สถานการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 จนถึงปัจจุบัน ข้อเรียกร้อง 34 แห่ง ยุติแล้ว 32 แห่ง ยังไม่ยุติ 2 แห่ง ข้อพิพาทแรงงาน 1 แห่ง ยุติแล้ว 1 แห่ง ข้อขัดแย้ง 4 แห่ง ยุติแล้ว 4 แห่ง จำนวนการผละงาน ไม่มี กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิต แรงงาน